ปายสิตางค์เปิดเรือนหอครั้งแรก เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทอีกหนึ่งคน ซึ่งไม่ว่าจะได้รับบทบาทไหน ก็สามารถตีบทแตกได้กระจุยกระจายเลยทีเดียวทำเอาแฟนๆและคอนอินไปตามๆกันสำหรับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างปายสิตางค์โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวถูกแฟนหนุ่มนิกธนิกคุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดช่อง YouTube ปายสิตางค์สาวปายก็พร้อมที่จะพาทุกคนมาทัวร์คอนโดหรือเรือนหอกันแบบทุกซอกทุกมุม ปายเผยว่าเรือนหอถูกออกแบบและสร้างขึ้นให้เป็นแบบคอนโด มีประมาณ ห้าถึงหก ชั้น ซึ่งผู้อยู่อาศัยที่คอนโดแห่งนี้ก็จะเป็นคนในครอบครัวของนิก และมีคาเฟ่ของคุณแม่อยู่ด้านล่างด้วยกำลังจะเปิดเร็วๆนี้สำหรับมูลค่าของคอนโดประเมินค่าไม่ได้จริงๆเพราะที่ดินก็เป็นที่ดินของครอบครัวอยู่แล้ว แต่ละห้องก็มีการตกแต่งที่ไม่เหมือนกัน ตีราคายากมาก อีกอย่างที่บอกไม่ได้เพราะปายไม่ได้เป็นคนจ่าย แต่นิกเป็นคนจ่าย เมื่อเดินเข้ามาในคอนโดก็จะพบกับความอลังการงานสร้าง มีความหรูหราและห้องเยอะสุดๆ โดยปายกับนิกจะอาศัยอยู่ที่ชั้นห้า ซึ่งส่วนแรกที่ปายภูมิใจนำเสนอก็คือห้องครัว ซึ่งเป็นส่วนที่ตกแต่งแพงที่สุดของบ้านหลังนี้และหลายชิ้นมีการนำเข้าจากต่างประเทศ จากนั้นก็พาไปชมห้องนั่งเล่นสุดกว้างขวาง แถมห้องแต่งตัวก็ถูกแบ่งออกเป็นสัดส่วน มาถึงห้องน้ำปายแอบมาว่านิกให้มีอ่างอาบน้ำได้ เพราะปายอ้อนว่าจะได้ใช้ในวันที่เหนื่อย ซึ่งนิกก็มีเงื่อนไขว่าห้ามใช้บ่อยเปลืองน้ำ นอกจากนี้ปายยังพาไปชมส่วนต่างๆของคอนโดอีกหลายมุม อาทิห้องเสื้อผ้า ห้องซักล้าง ห้องแม่บ้าน ห้องนอนสำหรับรับแขก ซึ่งในอนาคตก็ plan ไว้ว่าถ้ามีลูกก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นห้องของลูกได้